ข้าวต้มหมูสับนะคะ เป็นอาหารที่เหมาะสมกับทุกวัย โดยเฉพาะวัยผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากหรือการย่อยอาหารนะคะ และผู้สูงอายุเนี่ยก็ควรได้รับประทานอาหารที่สารอาหารครบถ้วนแล้วก็ย่อยง่ายนะคะ ซึ่งข้าวต้มหมูเนี่ยมีส่วนผสมและเครื่องปรุงดังนี้ค่ะ ส่วนผสมของข้าวต้มหมูนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ 1. ข้าวสวย 1 ถ้วย 2. หมูสับ 2 ขีด 3. น้ำเปล่า 1 ถ้วย 4. ขึ้นฉ่าย 5. ผักชี 6 ขิงอ่อนค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ 2. ซุปก้อนสำเร็จครึ่งก้อนค่ะ 3. พริกไทยป่นค่ะ ขั้นตอนทำข้าวต้มหมูสับนะคะก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. หมักหมูสับด้วยพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ 2. ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไป พอซุปเดือดเนี่ยให้ใส่หมูสับลงไปเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำค่ะ 3. พอหมูสับสุกนะคะ ให้นำข้าวสวยลงไปต้ม แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็นำขิงอ่อนใส่ลงไปค่ะ 4. นะคะ พอสุกแล้วเนี่ยก็ยกลงจากเตาแล้วก็ใส่ชาม แล้วก็โรยด้วยผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายข้าวต้มหมูสับนะคะ ก็จะมีประโยชน์หลักๆเนี่ยมาจากข้าว ซึ่งข้าวที่นำมาทำนะคะ เป็นข้าวที่ผ่านการขัดสี ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ เช่นโฟเลตช่วยสำหรับผู้ที่กินอาหารที่มีไฟเบอร์น้อย หรือผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ เนื่องจากข้าวเนี่ยย่อยง่าย แล้วก็จะไม่เกิดอาการแสบที่ทรวงอกหรือว่าการคลื่นไส้ด้วยค่ะ